ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่จะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวม แบบ Realtime ถามตอบคำถามสำหรับนักลงทุนเพื่อนำไป พิจารณาในการปรับพอร์ตของของท่านเองนะครับ ซึ่งทุกท่านสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยใน Facebook นะครับของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับ เราจะพยายามตอบให้ครบครบทุกคำถามนะครับคำถามละสองท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู ภาพรวม ลง หนักพอสมควรนะครับ ตลาด สิบแปด จุด นะครับ โลเดิมเอาไม่อยู่นะครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ก็ วันนี้กลุ่มแบงก์โดนขายหนักพอสมควร หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เคแบงก์โดนถล่ม วันนี้กลายเป็นไทยพาณิชย์โดนถล่มอีก นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ถ้าเอาไม่อยู่นี่เป็นสัญญาณขายอีกระลอกหนึ่งนะครับ นะครับ ส่วนใหญ่หุ้นที่ยืนได้เนี่ยจะเป็นหุ้น ที่มีโครงสร้าง เพื่อเป็นเป็นหุ้นโภคภัณฑ์นะครับ พวกหุ้นถ่านหิน หุ้นโรงกลั่นนะครับ ส่วนพวกเป็น domestic play เนี่ย เอ่อ ก็ ก็โดนขายหนักกันพอสมควร นะครับ มาดูเพื่อนบ้านเราอาจจะตกใจนะครับว่าจาการ์ตาวันนี้ทำไมลงแรง ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ลงไปลบ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า เพราะว่าเขาหยุดยาวเลยนะครับ เดือน เดือนหยุดตั้งแต่ปลาย ปลายเดือน เมษาเพิ่งจะเปิดมาวันแรกนะครับ ซึ่ง เอ่อ เราลงมากับ เรากับฟิลิปปินส์ลงมาก่อนแล้ว ก็เลยลงต่อไม่ ไม่เยอะมาก แต่ว่า เอ่อ อินโดนีเซียเลยลง ลงค่อนข้างเยอะนะครับ ลงถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สะสมนะครับ เปิดมาอันวันเดียวเลย แล้วของเรา แนวโน้ม เป็นอย่างไร ครับ ก็ตอนแรกนึกว่ามีโดจิเมื่อวันศุกร์ อาจจะมี Morning Star เกิดขึ้นก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีนะครับ กลายเป็น ลงมานะครับ ตอนนี้แนวรับ ไปอยู่ที่นู่นแล้วนะครับ หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง นะครับ ซึ่งรองรับ ดาว uptrend line เส้นนี้รับมาตั้งแต่ตอน ตอนสงครามยูเครนก็รับอยู่นะครับ ตรงนี้ก็มาอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ภาพรวมเนี่ยของเรายังเป็นลักษณะ ไซด์เวย์นะครับ Sideway ยังยังไม่เป็น downtrend เท่าไหร่นะครับเป็นแต่ short term เนี่ย แบ่งเป็นเทรนใหญ่ยังเป็น sideway นะครับแต่เทรนสั้นๆเนี่ยเป็น เป็น downtrend นิดนึงนะครับ แต่ลักษณะยังเป็นลักษณะ selective buy selective sell กันอยู่ เรามาดูดาวโจนส์ล่วงหน้าเป็นยังไง ดาวโจนส์ล่วงหน้าลบสามร้อยนะครับ ก็แนวรับเขาพอดีนะครับถ้าลบสามร้อย โลเดิมนะครับ สามหมื่นสองพัน ประมาณนี้นะครับ แต่ของเราเนี่ยกลุ่มแบงก์โดนขาย หนักพอสมควร อืม ก็ยัง กลุ่ม กลุ่มน้ำมันกลุ่มโรงกลั่นยังช่วยยันดัชนีอยู่นะครับ ภาพรวมๆโดยรวมแล้ว ยัง negative อยู่นะครับ short term นะครับ ก็ฝาก นักลงทุนนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับ โอเคเรามาตอบคำถามกันนะครับ คุณวันนี้ครับกดแชร์แล้วนะครับติดตามค่ะ ขอบคุณครับ น้องเมย์แชร์แล้วนะครับขอบคุณครับ ถาม อี เอ กับ บิ๊กลิม อี เอ ก็มีสัญญาณขายนะครับ สัญญาณขายระยะสั้น ครับ target ในการลงก็ประมาณ แปดสิบเอ็ด บาท โลเดิมนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ ไม่รู้ว่า จะอยู่ไหม นะครับ โดนดับปักวิญญาณไปสองรอบนะครับ รอบแรกก่อนขึ้นไปร้อยนิดๆ รอบสองเนี่ย ปังปังปัง บีกิม บีกิมก็ โดน โดนเรื่องของ แก๊สนะครับ ซึ่งเป็นต้นทุนนะครับ ก็โลเดิม สามสิบ บาท ถ้าเอาไม่อยู่นี่ลงเป็นขาลงอีกระลอกหนึ่ง ซึ่งแนวโน้ม น่าจะไม่อยู่นะครับ เพราะ อาร์ เอส ไอ ชี้นำไปก่อนแล้วนะครับว่า รูดแล้วทำนิวโลไปแล้วนะครับ ลงอีกทีอาจจะถึง ยี่สิบห้า เลยนะครับ คุณน้อย บ้านปู มันก็ถือว่าเก่งนะครับ ตลาดลงตั้งเยอะ ยังไม่มีสัญญาณ ขายอะไร ก็ทดสอบ สิบสองเจ็ด อยู่ แต่ เอส ไอ ทำนิวไฮชี้นำไปแล้วนะครับว่า ถ้าเบรก สิบสองเจ็ด ได้เป็นยังไง ก็ประมาณ สิบสองแปด แล้วนะครับ ก็คงได้เห็น สิบสี่ เจ็ด สิบสี่ แปด ไฮเดิม นะครับ ก็ได้ประโยชน์ทั้ง เอ่อ ตอนนี้ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นจากราคาแก๊สที่เพิ่มขึ้นนะครับ บ้านปูวห้า ครับก็แนวต้านก็อยู่ข้างบนนู้นนะครับ นี่ทยอยทำ new high ขึ้นมานะครับ จริงๆ underperform มารอบที่แล้วนี่ สิบสองจุดแปด เนี่ยบ้าวอห้าก็ขึ้นไปถึงสามบาทแปดสิบสอง นะครับ เดี๋ยวรอให้ตลาด rebound เมื่อไหร่เนี่ยก็คง คงน่าจะเป็นหลุมหลบภัยตัวหนึ่งนะครับสำหรับตลาดรวมตอนนี้นะครับ ที่ Domestic Play โดนขายกันหนักพอสมควร อืมไทยพาณิชย์ร้อยสิบเอ็ดเอาไม่อยู่นี่กลับไปร้อยต้นๆเลยนะคุณวิโรจน์สวัสดีครับ คุณปัทมนครับ สวัสดีครับ คุณปัทมนถามปูนใหญ่กับ เคแบงค์ อืมอุตส่าห์มีแท่งเขียวใหญ่ขึ้นมานะครับ ถ้าหลุดสามหกห้าลงมาปิดแกปก็ไม่ดีนะครับ อาจจะต้องลงกันไปสามห้าหกใหม่อีกรอบเป็น double bottom ข้างล่างนะครับ ให้ดี เคแบงค์ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะ อืม ว่ามันหลุดแนวรับแล้วหรือยังเป็นไปได้ที่หลุดแนวรับนี้แล้ว นั่นหมายถึงว่าเข้าสู่ขาลงเต็มตัวนะครับ แท่งเขียว เมื่อวันศุกร์ก็อาจจะช่วยยันไว้ได้แค่ชั่วคราว ไม่ปลอดภัยละนะครับไหนๆวัดแล้ววัดเลย วัดเลยนักกันอาจไปเริ่มกันใหม่ร้อยสามสิบเลยนะ ถ้ามีนิวโลต่ำกว่าหนึ่งสี่สี่ก็ confirm นะครับ จะลงไปร้อยสามสิบนะครับ ตอนนี้ยังดูทรงแล้วไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่แล้วคุณปัทมา สวัสดีครับ ถามสามตัวเราเก็บไว้สุดท้ายนะครับถ้ามีเวลาเหลือ นะครับ ถามดู ดูโฮมเหรอ มันหลุดลงมาแล้วนะครับอืม อืมก็น่าจะโอเคแล้วแหละสัญญาณขายน่าจะคอมพลีทในระดับหนึ่งแล้ว แต่ก็ไม่น่าซื้อนะครับ แต่น่าจะลงมาพอพอพอสมควรแล้ว คุณวิโรจน์ถาม จี พี เอส ซี ดูยะ พวกนี้มันต้นทุนมันเป็นแก๊สอ่ะอืม อืม ดูต้องดูแบบ ตายตาย โอ้ โลเดิมเลยนะ ลงได้อีกลึกนะครับใช้คำนี้ดูเอาเองนะกันกราฟ แนวรับอยู่ข้างล่าง ล่างลึกมากข้างบนโล่งมากด้วย นะครับ คุณฮาริตาขอแนวรับ แมคโคร M A K R O อืม ลง โลเดิมมันอยู่สามสิบห้านะครับ ก็ ไอ้หุ้นจองนั้นไม่ใช่หุ้น ไอ พี โอ เนอะเป็นหุ้นเพิ่มทุน สามห้าน่าจะเอาอยู่นะ แต่ก็ยังไม่น่าซื้ออืมลงแบบ ซึมลงเนี่ยมันโอกาสเด้งมันน้อยอะครับ ถ้าลงเร็วเนี่ย ก็จะเด้งเร็ว คุณวิโรจน์ตลาดอิงทางลงใช่ไหมครับใช่ครับ ก็แนวรับคงคงหลุดพันหกอ่ะแล้วค่อยเด้งให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ลงไม่หยุดเลย อืม ที่น่าเป็นห่วงก็กลุ่มแบงค์นะครับ คงต้องขาย short against port แล้วแหละ ไทยพาณิชย์วันนี้ตั้งใจมาขายหนักมาก ชั่วโมงยี่สิบขายไปพันล้านแล้ว บาบาแปดศูนย์ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ดี อาร์ เหรอ อืม ก็ลงนะครับ โลเดิมนะครับก็อยู่สามหกสอง สามสี่หก มันคืออะไร ที อี ของแจ็คหมาปะเนี่ยบาบา แจ็คหมาเอาตัวไม่รอดในตอนนี้เนี่ย C T E N C E N T แปดศูนย์ โลเดิมสิบสี่ห้าอย่าหลุดนิวโลนะครับ เค ซี อี มีสัญญาณขายอีกแล้วหลุดแนวรับ คงไปหาแนวรับเดิมแถวๆห้าสิบสี่นะครับ ตัววันนี้ยังไม่เจอหุ้นตัวไหนสวยเลย มีแต่หลุดแนวรับทุกตัวเลย คุณจตุพลจตุพรปะ เอ็ม ที ซี โอ้ ลงอะไรแบบนี้ Daily ดูไม่ได้ ต้องดู Weekly คือ ไม่ได้ชมตัวเองนะ แต่ที่ผ่านมามัน สังเกตแล้ว ถ้าสัญญาณขายของผมจะค่อนข้างแม่นยำ เวลาบอกให้ขายต้องระวังนิดนึงนะครับ อืม ลงไม่สุดอีกเหรอ target สามหกนะครับ เป็นอย่างน้อย ยังลงได้อีกครับ อืม เอส ที เอ คุณณัฐวัฒน์ รอบนี้กองทุน เก่งมาก จริงเหรอ แอล ที เอฟ อะไรเนี่ย ซื้อไปขาดทุนทุกกองเลย ลองเช็คของ แอล ที เอฟ ของของพวกคุณนะครับ มีกองไหนกำไรบ้าง ถ้ามีถือว่าเฮงสุดแล้ว เอส ที เอ ลงไปเรื่อยๆนะครับ มันจบไปแล้วนะครับ ที่ผ่านมาขึ้นมาเพราะว่าเรื่องโควิด ตอนนี้โควิดมันจบแล้วนะครับ อ๋อขาดทุน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำไงดีคะ อืม โอ้โหมันหลุดหมดแล้วอะ อืม ก็เตือนมาตลอดเนาะ นี่ก็หลุด new low อีก แนะนำขาย short against port ก่อนไหม ถ้าทำใจไม่ได้ที่จะ cut loss ขายก่อน ครึ่งหนึ่งก็ยังดี เดี๋ยวมันลงมาข้างล่าง ค่อยไปซื้อคืนนะครับ แนวรับอีกทีหนึ่งเขาอยู่ สิบเก้า บาทอะ หรืออีกทีหนึ่ง สิบสี่ บาทเลยนะครับ มันจบไปแล้วนะครับ ในเรื่องของ ดีมานด์การใช้ถุงมือยางนะครับ เมื่อกี้เห็นประเทศไหน เลิกฉีดวัคซีนแล้วด้วย ให้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ คุณวิโรจน์นี่ก็ช่วยอยู่นะครับ พลังงานแต่มันก็ช่วยไม่ได้เลย มัน มันขายแบงค์หนักมาก กลุ่มพลังงานก็ก็ ตอนนี้ไม่ได้ช่วยแล้ว ช่วยตัวเอง <laughs> ยันให้อยู่กันนะครับ เพราะว่าตลาดแรงขายหนักมาก โอเค ยังเหลือเวลานิดหนึ่งจะตอบให้นะครับ ตามทิสโก้ ดูไม่ได้ มัน มันเพิ่ง เอ็กซ์ ดี นะครับ กราฟมันยัง เขาก็แข็งแรงนะ นะครับ แนวรับก็อยู่ สี่สิบห้า สลึง ก็ลงตามตลาดรวมนะครับ โอ อาร์ โอ อาร์ น่าสนใจ มีวอลุ่มเข้ามาหลายวันแล้ว แต่ยังไม่ยอมชูด ต้องทะลุ ต้องมีวอลุ่มทะลุ ยี่ห้าเจ็ดห้า ได้นะครับ ก็จะมีแนวต้านถัดไป ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะครับ ตรงนี้เนี่ย กลับมาดูตลาดรวม อุ้ยทรูเป็นไรเนี่ย ลง ลงไม่หยุดเลย ไหนบอกมี tender ห้าบาทสิบ ลงยาว ครับโอเค ก็คง คง ประมาณนี้นะครับแล้วเราเจอกันอีกทีวันพุธ เอาเป็นว่า หลุดพันหกเห็นพันห้าร้อยเก้าสิบกว่าก็เตรียมลอง น่า น่าจะมี rebound รอบแรกก่อน อืม โอเคแค่วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ